ขอนไม้รากไม้เนี่ย ถ้าเทียบกับทองคำ ขอนไม้ก็คงจะมีราคาน้อยกว่าแล้วคนอาจจะเลือกทองคำก็ได้ นะท่านผู้รู้ท่านหนึ่งได้พูดไว้ดีว่า นั่นขอนไม้เนี่ยถ้าหากว่ามันลอยน้ำอยู่ แล้วเราก็กำลังลอยน้ำอยู่เหมือนกัน กำลังตกน้ำจมน้ำเนี่ยขอนไม้นี่ก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่าทองคำที่จะต้องไปแบกทองคำไว้แล้วจมน้ำตายพร้อมกับทองคำนะรากไม้ขอนไม้อาจจะมีประโยชน์ในบางเวลา ทองคำก็มีประโยชน์ในบางเวลาที่เราไม่ได้จมน้ำและอยู่ในท่ามกลางเศรษฐกิจที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยทองคำมันมีราคา ตรงนี้ก็นึกถึงว่า นะท่านผู้รู้ก็ได้บอกว่าเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญ นะเพื่อนบางคนเนี่ย ก็เหมือนขอนไม้อาจจะมีประโยชน์ในบางช่วงบางเวลาอย่าทิ้งกันอย่าตัดบัวไม่เหลือใยอย่าถึงขนาดกับว่าเอากันเป็นเอากันตายแบบทิ้งกันเลยทีเดียว นะเพื่อนบางคนสามารถซ่อมได้นะมาซ่อมก็คือหาวิธีที่จะกลับมาคืนดีมาดีกันเพราะว่าเขาอาจจะมีประโยชน์ในบางช่วงบางเวลาจริงๆทุกคนมีประโยชน์นะโยม นะเหมือนกับขอนไม้เหมือนกับรากไม้เนี่ยก็มีประโยชน์ในความเป็นรากไม้ทองคำก็มีประโยชน์ในความเป็นทองคำเพื่อนทุกคนมีความหลากหลายในในบางอย่างที่จะต้องเอื้อประโยชน์กับเราและสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันได้ในบางมุมที่เพื่อนคนนั้นเป็นได้เขาอาจจะเลวที่สุดในสายตาของคนบางคนแต่เขาอาจจะ ดีมากในบางเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้อง อาทำประโยชน์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นทุกอย่างล้วนมีความหมายทุกอย่างล้วนมีคุณค่านะไม่ว่าจะเป็นขอนไม้รากไม้จะเป็นทองคำเป็นเงินทองที่เป็นกระดาษจะเป็นอะไรก็ตามทีทุกคนล้วนมีคุณค่าอยู่ในตัว ดังนั้นถ้าหากว่า มีเรื่องมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร นะพระผู้มีพระภาคเจ้าเน้นเหลือเกินนะโยมว่า อย่าได้ อย่าได้ขัดใจกับใครอย่าได้มีปัญหาอย่าได้ทะเลาะกับใคร จริงๆวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้ช่วยเหลือกัน นะก็ขอเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆกับการเห็นขอนไม้วันนี้ว่าสิ่งนี้ก็มีประโยชน์มีคุณค่า อย่าได้ตีค่าว่าอะไร ต่ำเกินราคาที่เขาควรจะต้องเป็น นะรักกันนะโยมนะมีเมตตาสามัคคีกันวันหนึ่งเราจะต้องได้พึ่งพากันอีก ขอเจริญพรกับรากไม้ขอนไม้ที่เห็น